<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง นอนตื่นขึ้นงัวเงียงัวเงียหิวข้าว กินข้าวกับขนมเส้นอีกแล้วค่ะ เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นมื้อเช้า กระชายตำมะลุปุปะ นอนเว็นวะ ไปเบิ่งหมอลำมาเนาะ มาลูก น้องอ๋อยเขาบ่ทันได้อาบน้ำแม่นบ่ ล้างหน้าแปรงฟันซื่อๆ พาบ่แม่นใส่ให้แม่หลายโพดตินะลูก
หลายแล้ว แม่สิกินอัน กับข้าวมันก็ถือว่าหลาย <laughs> สวัสดีค่ะ ถ้ากินปกติก็บ่หลาย แต่ถ้ากินกับข้าวก็สิหลายเด้
โอ้ กินกับข้าวบ่ได้ดอก
ขนมเส้นน้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาคน
น้ำยาป่าใส่กะทิ น้องก็สิกินอันนี้นำค่ะ กุนเชียง
เพิ่นเอิ้นน้ำยาลูกครึ่ง
กับผัดบักอือใส่หมูค่ะ
สิกินกับข้าวคือกันจ้ะ
น้องก็สิกินอันนี้
นัว มันก็บ่จะข้าวคำน้อยลงเลยนะ เพื่อที่สิคุยขนมเส้น
ข้าวคำน้อยลง แต่ว่าขนมเส้นคำใหญ่คือเก่า
นุ่งเสื้อขาด อากาศมันร้อน นุ่งบ่ไหวดอก นุ่งเสื้อผ้า แล้วก็เจ้าของอ้วนอึดอัดพร้อม บ่ได้ซื้อตำบักหุ่งมากินมื้อคืน ไปเบิ่งหมอลำ
ง่วงเนาะ กลับมาก็นอนแล้วดอก
ไปสนจมกินอยากนอน แฟนเพราะว่าพี่อ๋อยกับพี่อ๋อยเนาะ พี่อ๋อยบ่มักปานใด มันไปส่งให้ซื่อ ส่งแล้วก็ต้องถ่า
ต้องได้พาไปนะคะ
แกะเบิ่งโลด ลูกเพิ่นจ้างแม่เบิ่งมันถึกๆ ได้มารับนั่น เฮาบ่เอง เฮาบ่มีปัญญาจ้างมาเบิ่ง
จักบาทละเนี่ย คุณยังสิว่า
บ่ฮู้
หมอลำ
บ่ฮู้ แม่ประพันธ์กินไปบ่ขนมเส้น บ่เผ็ดสำหรับแม่
น้อยก็บ่เผ็ด
แม่ยามไม่ใช่ยามประพันธ์กินเผ็ด ยามแล้วเผ็ด กินยามใดก็แซ่บยามนั้นค่ะพี่น้อง แซ่บบ่เคีย
น้องว่ากินบ่เป็น แต่ถ้าแกงใส่ทุกอย่างเดะ แกงเขียวหวาน พะแนง แกง เฮ็ดหยังก็ช่างมักกินเดะ
บ่เคยกินผักสดเนาะ
บ่ กินสดมันสิบ่เป็น
เพิ่นยังแห่กันตึมๆอยู่เด้
มื้อนี้เพิ่นมีอีกมื้อหนึ่ง
รถแห่บักหลาย รถแห่บักหลายคันเนาะ เพิ่นหาเงินหาทองรวยหมานเพิ่นก็มาเลี้ยงยาพ่อปู่ประจำบ้านประจำเมืองจ้ะพี่น้อง ประเพณีอีสานนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
แซ่บ แต่ว่าบ่เผ็ดปานใด
เอาอันห้วยอ่ะ